ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะวันหยุดสุดสัปดาห์นะพี่น้องเนาะวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับเนาะ ครับ เมื่อวานนี่ก็เลขออกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังไดเนาะพี่น้องมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะ ครับนี่ก็ นี่นะครับ สิบหกสิงหาคมหกแปดนะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง เก้าเก้าสี่ แปดหกห้า ครับเลขล่างก็ออกหกสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับสังเกตมึงได้สองสามงวดแล้วได้พี่น้องเลขตัวเดียวมาสองหลักนะครับ ตั้งแต่สองสี่ สองหก แล้วก็มาห้าสองห้าศูนย์ ครับงวดนี้ก็หกห้าหกสามนะพี่น้อง เอาพี่น้องนี่ได้เลขหน้าครั้งที่หนึ่งพี่น้อง หกศูนย์สอง หน้าครั้งที่สองสองสี่เจ็ด ท้ายครั้งที่หนึ่งแปดสามสี่ ท้ายครั้งที่สองเก้าแปดเก้า ท่านอาจารย์นักคิดนักคำนวณจดไว้ได้พี่น้องเด้อ ครับหกสามเนาะพี่น้องเนาะเลขล่างพ่อแต้มกับเข่าตรงๆเนาะพี่น้อง ครับ พ่อแต้มเนี่ยให้หกศูนย์กับหกสาม กับเข่าตรงๆไม่ต้องกลับ เอาไผ่โศกไผ่มันพ่อแต้มก็ดีใจมได้พี่น้องเด้อ ครับวันนี้ก็พ่อแต้มก็มาต่องวดเนาะพี่น้องเนาะหลังจาก หวยออกเมื่อวานนี้ นะครับ ครับไปเบิ่งน้ำกันรถเนาะพี่น้องเนาะบ่เสียเวลานะครับ ครับพ่อแต้มก็จะเอาสูตรเก่านี่ล่ะพี่น้องบ่ได้เอาสูตรใหม่ นี่ครับ สูตรนี้เดินดี สิบล่างเป็นบ่ครับเนี่ยหลักสิบล่าง แต่บางงวดก็มาหน่วยอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าส่วนมากก็มาหลักสิบ ครับมันได้หกกับเจ็ดนะพี่น้อง ก็มาหกเนาะครับเนาะอันนี้งวดนี้สามกับสี่ นะครับ สูตรนี่คือสูตรนะพี่น้อง แต่ว่างวดนี้มันจะบ่ซ้นกันนะพี่น้อง ครับ สูตรนี้มันหันศูนย์กับสามก็มาสามอันนี้ศูนย์กับสามก็มาสามงวดนี้มันได้ เจ็ดกับศูนย์แปดกับหนึ่ง สรุปได้เพราะแต้มคนเดียวเจ็ดกับแปดพี่น้อง สามกับสี่เจ็ดกับแปด เข้าหลายสูตรพี่น้องเลขพ่อแต้ม ครับตัวนี้ก็หกกับแปด ก็มาหกอันนี้ก็หกกับแปดงวดนี้ครับส้นแปด ส้นเจ็ดส้นแปดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เข่าแต่ว่าก็เสื้อใจบ่ได้งวดเข่างวดหลุดนี่ นะครับ ครับนี่หกกับเก้า มาหก ศูนย์กับสามส้นสาม นะครับ อันนี้ก็สามกับเจ็ด ก็มาสาม วันนี้แปดกับสอง ครับแปดนี่ก็ส้นหลายสูตรอยู่ได้พี่น้อง ครับ อันนี้ก็สามหกหกสามมานำกัน นี่ก็แปดเก้าหนึ่ง อันนี้งวดก้อนหลุดงวดนี้ก็สามกับสี่พี่น้อง ครับอันนี้ก็ หกศูนย์สามมาหกสามงวดนี้หนึ่งห้าแปดแปดก็มาส่วนอีกอยู่พี่น้อง ครับอันนี้ก็ห้ากับสามก็มาสาม อันนี้ก็ห้ากับสามตัวเก่าอีกพี่น้อง สามนี่ละพ่อแต้มว่าเน้นสาม เอาสันลเนาะพี่น้องเนาะ คอยเข่าคอยเดินปังต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็วันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งกันยายน สองห้าหกแปดนะครับ ล่างอย่างเดียวพี่น้อง ครับ จับคู่ก็ได้สี่หางคือเก่าแล้วพี่น้อง ครับต่องวดนะพี่น้องเนาะ สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด สี่แปดนะครับ ครับพ่อแต้มเน้นสามเจ็ดสามแปดเด้อพี่น้องเด้อ ครับสี่เจ็ดมาเก่าได้พี่น้องได้สี่เจ็ด แต่ว่าสี่แปดนี่เป็นเลขออกยากเนาะพี่น้องเนาะ บ่ใครมาบ่ใครออกนะครับ ครับตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับแต่พ่อแต้มก็มั่นใจคือเก่าล่ะพี่น้อง ครับมั่นใจนะครับ สี่เจ็ดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อสี่เจ็ดก็งามอยู่นะครับเนาะสี่เจ็ดสี่แปดเลขสี่หางบ่หลายนะพี่น้องตรงๆไม่ต้องกลับ ครับ เอามักสอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ ครับพ่อแต้มขอเน้นย้ำนะพี่น้องเด้อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะพี่น้อง ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อไผโชคไผหมานนะครับบ่ว่าจะเป็นงวดนี้หรืองวด จะถึงนี้งวดที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะ ครับแบ่งปันน้ำใจได้พี่น้องเด้อธกสนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด แปด สอง แปด ห้าได้พี่น้องเด้อ ชนะพลหรือว่าพ่อแต้มนะครับ ครับก็มีพี่น้องหลายท่านหลาย คนนะครับเนาะได้ส่ง มาลัยน้ำใจมาให้พ่อแต้มค่าสมุดปากกา พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับขอให้โชคๆมั่นๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาได้พี่น้องเด้อ ครับที่ได้ส่งมาลัยน้ำใจมาให้พ่อแต้มค่าสมุดปากกาเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังอีกครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมั่นๆกันนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม